แต่ความเหงาเข้าเต็มห้องใจ
ไม่หลายโพด
จากนามาเกือบสองปี อยู่ราชธานีเมืองไทย
บ่ได้เล่นกล้องเล่นกล้องสุดน้องมวน
แดนดินถิ่นสะตอฟักใหญ่
เล่นกล้องสุดน้อง
แต่หัวใจห่วงหาบ้านเฮา ลมวอยวอย ใจลงลอยวาเว คิดฮอดบ้านเฮาแท้เด คิดแน่ คิดฮอดผู้บ่าวจากกันวันออกพรรษา สัญญาว่าสิคืนบ้านเฮาไปนั่งเบิ่งมุมสองเมืองของเขา มุมสองเฮารักกันมา มา คำอายสั่งยังดังกองอยู่วอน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 หัวใจซึ่งว่าอาวรณ์ยามนอนก็กอดหมอนแทนอาย บอกเคยลืมมากระถิน ถึงกิน ก็ไกล ขออภัยด้วย คนเอ้ยคน คนหูเบาเอาง่ายสั่งให้รอคงบ่ถึงอายสิโวยวายอย่างนั้นแน่ผู้บ่าว อดใจรออีกสักปี ถึงปี นักกันแล้วฟ้าวปีสิมาถึงพอกันน้อ น้องสิกาวพื้นถิ่นกระถิน คำอายสั่งยังดังกองอยู่วอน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 หัวใจซึ่งหัวหาาวรณ์ยามนอนก็กอดหมอนแทนอาย บอกเคยลืมมากระทิน ถึงกินสตอฟักใหญ่ อยากกินมาสตอเท่าใด ก็คิดใจมากระทินบ้านเฮา คนเอ้ยคน คนผู้เบาเอาง่ายสั่งให้รอคงบ่ถึงตายสิโวยวายอย่างแน่ผู้บ่าว อดใจรออีกจักปี ถึงปี นัดกันแล้วเปล่าปีสิมาจึงพอกันน้อง น้องสิมาคืนทิมกระทิน
ทดสอบ ก็นะครับก็เป็นการทดลองเสียงนะครับของวงโปงลางปากกาลำดวนนะครับ ก็เดี๋ยวก็ให้น้องๆนะครับไป แต่งตัวก่อนนะครับเดี๋ยวก็จะมาพบกันนะครับเวลา ห้าหกโมงห้าสิบนะครับก็จะเริ่มเล่นเวลาหนึ่งทุ่มนะครับเดี๋ยวตอนนี้ให้น้องๆนะครับไปรับประทานอาหารนะครับแต่งตัวสวยๆนะครับแล้วก็จะมาโชว์นะครับให้พ่อพ่อ พ่อพ่อแม่แม่ๆนะครับได้รับชมกันนะครับวันนี้นะครับเรานะครับก็ต้องขอบคุณนะครับท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษนะครับแล้วก็ท่าน ผู้อำนวยการสถาบันภาษานะครับที่อนุเคราะห์นะครับวงดนตรีนะครับมาทำการแสดงนะครับขอบคุณไปยังเจ้าภาพนะครับที่นะครับจ้างเรามานะครับขอบคุณนะครับวันนี้กับข้าวอร่อยไหมเจเติ้ล มาล่ำมาล่ำให้เมย์ฟังเลยนะ วันนี้มีหมอลำนะครับหมอลำหมอลำเดี๋ยวหมอลำ หมอลำจากทางราศีนะครับเดี๋ยวสิหมอลำให้ฟังนะครับ มาแพงเงินนะครับหมอลำเดี๋ยวมาซอยแพงเงินเอาวะเจ๊ ใส่นี่วะหมอลำมาใส่เลยหมอลำพยิง เจ๊เอาสกอนเนี่ยมา บอกเดี๋ยวสิบได้ห้องนี่ทำซ้ำถ่านี่นะครับก็รอสักครู่นะครับเดี๋ยวให้น้องๆนะครับไปแต่งตัวนะครับก่อนสักครู่นะครับวันนี้เราขนมาทั้งหมด ห้าสิบชีวิตนะครับห้าสิบชีวิตนะครับเราพ่วงรถซุกมานะครับ เจ๊มาเม สกอนล่ำนะครับเดี๋ยว ให้ทางหมอลำนะครับมามาห้องหมอลำไปฟังนะครับมาลำเป็นลำก่อนนะครับมือแค้นเป่าแค่ไหนนะ เอามาลำไฟไส้ ถ่าเด็กหน่อยก่อน
ลง บ่เป็นหมอลำสำหน้าหมอฟอน อ่า ขอบคุณเจ้าภาพนะคะ ที่ ให้หมู่เฮามา อ่างานงานกองกฐินอ่ามาเสพส่องสลองงานบุญกฐิน อ่ากฐินอุทิศส่วนไปส่วนกุศลไปให้ อ่าคุณพ่อพรหมภูมิสัตว์
ภูมิศักดิ์นะครับ
นะคะ ลักๆนะคะ อ่ากับพี่น้องตอนนี้ก็ ให้น้องๆเฮาได้รับประทานอาหารก่อน
ครับ
อย่าโดยก่อนน้องแม่ เออ เออ แอ
จะแอมบอแอม
มแอมแอมแอม เออ
เอาหมอลำฟ้ายิ่ง
โอ้ยเจ้าภาพ เดินจ่าบอง เอาหมอแค้นก็ขึ้นไว้ได้หมอลำเบาคนนี้เป็นหยัง
เราฝ่าวเราฝ่าว
เราเบาหมอแค้นว่ากินเข่าวก่อนบอก
อย่าว่าแต่หมอแค้นเปล่าพ่อพี่น้องบ้านเฮากับฝ่าวมาตั้งแต่พุ่นตั้งแต่
ฮะ
เศร้าเช็ค
ค่ะ
เศร้าเซ็ก
เออ หมอลำมือนี่มากไกลเนาะเจ้าก็มากไกลข่อยก็มากไกล
แมนข่อยก็มาไกลเด้
เออเจ้ามาแต่
ข้ามน้ำมากครับ
ฝุ่นเขาพระวิหารเนาะ
แม่น้ำท่วมบ่แม่นทางนี้น้ำท่วมคือทางพุ่นบ่ครับ
เออ ราศีกับเทือสีมาได้นะเคลียร์ราศีขาดวังหันน้ำท่วมเดี๋ยวนี้เป็นทะเล
อ่า
อ่าบ่ได้เมื่อจ้าเถื่อ
เอาเลยเขาในกันเลย
นี่ก็บ่ได้มาจ้าเถื่อ กำลังมาพอกันนะ
อ่าแม่นครับน้ำ
จักปี
น้ำกำลังท่วมหลังเป็ดยังวะ
แล้วเนี่ยเห็นปะล่ะ
จักปีเขาจึงมาพอกัน
โอ้ยเดี๋ยวสิบอกไปไกลบ่ฮอดดอกเออ
บอกโอ้ยโดนโดนพอกันเถื่อหนึ่งเนาะ
สิบปีลำเศร้าปีลำ
จึงเห็นพวงมายามังเขาขึ้นเล่าจึงเห็นเจ้าเถื่อละ
บักลัก
เออ
ย่ามเพิ่นว่า
แม่น
อ่าโอ้ยพี่น้องก็อยากฟังล่ำเนาะ
บักลักด้วยนะบักลักเนี่ย
โอ้ย ไฟกระซองหนานี่ละเนาะเพิ่นว่ามือถือไม้ไฟซองหนาคนกาจึงเฮ็ดเป็น
บ่นะ
อ่านะคะ
มารับไฟซ่านนะ
อ่าพี่น้อง
บักลัก
เอาแล้วไปเหรอหมอแค้นเออมาพี่มันต้องเบิ่งเอวหมอแค้นก่อนนี่ก่อนสิล่ำนี่
อ่ามากหน้าหลายตา สิล่ำแนวใดเนาะบ้านนี้ย่านในล่ำขอเขาอยู่ดอกเพราะว่าน้ำท่วมนะคะน้ำท่วม
น้ำท่วมเขาตายเบิดแล้วนะครับทางพุ่น ลำยังกระลำได้เนาะครับย่ายเนาะ
ฮะ
ย่ายเราพร้อมแล้วพุ่นเราโทกซินพร้อมแล้วเนี่ยน่ะ
ก็ได้
อ่า
เอาน้อยๆพวกเป็นกระใสซะก่อนเนาะเดี๋ยวจะเบิ่งหมอลำใหญ่อ่าตัวนี้ก็หมอลำสมัครเล่นซื่อๆ
เออ อ่า
พี่น้อง มีหมอลำมีหมอแคน นะคะเมื่อนี้บุญหลายสายยาวได้มาเสพสองฉลองงานบุญกฐิน อ่าอุทิศส่วนกุศลนะคะกฐินเจ้าภาพบ่แม่นกฐินสามัคคีเนาะเมื่อนี้บุญหลายสายยาวได้มาพ่อพี่พ่อน้องมากหน้าหลายตานะคะถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลพี่น้องเฮาได้ร่วมกันเมื่อนี้ลูกหลานมาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษอากา นำโดยเจ้าภาพ พี่เกมของเฮานะคะเพิ่นได้ ไปอยู่ราชภัฏศรีสะเกษก็ได้ดูแลวง ควบคุมวงนะเมื่อนี้ก็ถือว่ามาฉลองงานให้ผู้ควบคุมวงนะ <laughs> ผู้ดูแลวงเจ้าหน้าที่ศูนย์ศิลป์เพราะว่า ไอ้วงเฮานี่สังกัดอยู่ในสถาบัน สถาบันภาษาศิลปะและวัฒนธรรมนะคะคือพี่เกมของเฮาลูกหลานบ้านไผ่เพิ่นได้ไปทำงานอยู่หั่นก็ถือว่าได้ดูแลวงดูแลพี่ดูแลน้องนำกันนะคะไปมองได้ก็คนกันไปหาสิบชีวิตเจ้าภาพนี่บ่หันจ้างเลยล่ะมันหลายแห่ง <laughs> มื้อนี้ก็มาซื้อว่าซอยการซอยงานนะคะบ่ได้มา บ่ได้มีค่าใช้จ่ายนะคะมาซอยการซอยงานงานฟรีถือว่างานฟรีเนาะพอได้กินข้าวหาลำพอได้กินข้าวเพิ่นว่าอ่า พอได้กินข้าวพอได้กินเหล้าไปจังซั่นล่ะ ละฟ้าเอ้ยฟ้าห้องความ ความเขาพาวิหารอีสานใต้บ้านน้องอยู่ ว่าหอดหมอลำมัวเพชรน้องพ่อคำเด้อพี่น้องยังจำได้ แม่บ่ลืม เงาซึมซึมโอ้ย โอ้ย ลาเด้อ เอาหมอแค้น เป็นจังไดคือจับหยุ่งไปทางนั้นไปทางนี้อยู่
เออดังปะครับเนี่ย
โอ้ซ้ำหนึ่งกับเมียแล้ว
มันสูง
มันสูงเนาะ
โอ้ยเทิงปลายแล้วผ้าผม
พูดว่าแต่ไม่สิตกหยอดข่าว เอาบ่ได้ล่ำดอกมาในนั่งก่อน
กินกับแท่นเขาได้บ่
อ่า
เนี่ย
อันที่พ่อแม่เห็นว่าพ่อกันกินข้าวกินน้ำแล้วบ่ครับ ยังนะครับแต่แต่ว่าอาบน้ำบ่เนาะครับเนาะ <laughs> บ่เป็นยังนะครับคุยไปน้ำกันนะครับหมอลำกับว่าอาบน้ำเพื่อกันนะครับ
ต้องปิดปิดมันเป็นเอาเสียงออก
อ่า
ดูดีแบบใหม่ตัวนี้
เอาเอาเจ้าภาพเพิ่นเนี่ยหน้าหลายเทื่อแล้ว
ดูดีซ้ำกันกับไม้เฮาตัวนั้นเลย
กันบ่ล่ำก็ย่างลงเวทีก็ได้
ไม้เฮาตัวนั้นมันซ้ำนี่
ตัวยังแหงเนี่ยดังแหงกว่านี้ในนอกเครื่อง น้อยเดียวเลย
มันได้ซ้ำนี่ละเครื่อง
โอเค ได้เครื่องอยู่ อันนี้เขาเอออยู่ไหน
<coughs> อยู่ข้างหลัง
ไม่เห็น มีสองแผ่นนะบ่ นี่ท่านนี่
อ๋อกอกใหม่
แต่ก็เมฆเท่านั้นบ่แม่นบ่
โอ้ย
บ่ได้ล่ำจักเที่ยเลยเนี่ย
โอ้เบอร์สี่โตโอ้โหหน่อย
โอ้ย ละโน
เอามาลำไว้ใส่ยาวก่อน
ละฝนเอ๋ยฝนห้ำกล้ามีถั่วนา ใบยาโปง ลายาพากันละของโส
บักหลักมันเสียงดีอยู่แล้วบักหลัก
พุทธองค์กำหนดไว้ให้เฮาได้ แม่น จื้อจำทำบุญเด้อ โอ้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 ยโอ้ยนะโอ้
นี่ปิดไฟตัวนี้นี่
ย
อย่างท่านว่าง
ลาพี่น้องเอ๋ย
บอกเท่าไหร่
ยาสิไล่ลืมถิ่มมูลมัง
อะไรสุดเลย
แต่ครั้งเก่า ยาสิเรื่องมีเขาคนเฒ่าเพิ่นสั่งสอน
วางแล้วบ่
หลอนว่ากายภายหน้าคะนิ่งหา สิได้จม
โอ้ไลฟ์สดเนาะมันว่านี่บ่ได้
กายไปใส่บ่มุมสิขึ้นเข้าดอกเก้าเดิม
เขายังมาจากคนมาเลย
ให้ซอยเสริมเติมแต้ม
ยางบ่ได้เลย
บักปั๊บก่อนนะ
แนมหามาขึ้นขอบแปลงระบอบแปบเบืองให้เฮืองลำยาตำถอย
บักปั๊บแม่นบ่
กินเหล้าหลาย
ดูดีๆบ่บักดีไปก่อน
เกิดเอียขึ้นนอกกะลา
เดี๋ยวความนี่ก็ยังกินเหล้าอยู่
เขาละแมนว่าได้หรือไม่ ละแมนว่าอะไรอยู่เนาะ
เออ
ย่างบ่ได้เลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขึ้นบันไดแล้วบันนี้ โอ้ละนอ
อาปั๊บตัวกัน โอ้นักกลางมาแล้วนะ
อ๋ออ๋อ
ลูกไก่กูดีมาจากดีเนาะ
ละแม่นบาเด้อนางละแม่นบา เด้อนางคันฟังเด้อเจ้าสิดังละก่อนวนว่าพนานาเฮียงห้อยระวังจ่อยใส่แค้นสุดสะเนียนละละแม่นแค้นเจ้าละหัน้ใส่ก่อนลำฉันสิขอนำเชิญละเที่ยวส่งเข้านี่มีเลยมองบนเกจิเนาอยู่หลวงพ่อโตครูบาละพองสั่นทัดท่าเมืองนี่นา
นี่จะสอบบังกันจะสอบ จะสอบนี่ โอ ยังวะ
ไปลองเสียงอย่ายื้อ
มีชื่อว่าเมืองสีเมือง
ฮะ
นี่นามีชื่อว่าเมืองสีทางสะพันเฮามีสีแนวนำเสือกุยเล่าเยื่อเขมรได้เกิดความอัน
เดี๋ยวไปลองเสียงอย่ายื้อก็มอจะไป
ว่าก็บ่เป็นอยู่เฮือนบ่บ่ฮู้เด้นี่
เหตุความสืบไว้ละแพงให้ลูกหลาน
จักไผบอกเป็นอันนี้บ่ได้
เดือนสามนั้นลำดวนบ้านหอมหวนเทศกาลแต่เขาสนัยเจ้าเป่ามา
เท่านั้นดิบอก
โอ้ยพยาบาล
สัตว์พระเจ้ากตาศิลาเนี่ยพอไทยเยอะนบนอสร้างบ้านแปลงเมืองเมืองของมี
เออ อาเวียดูสบังก็เออนั่นแก
ระยางกูเขาไปบานังละของเสียบทุเรียนขอเชิญท่านเห็นจ้างลงมาดิ สันมาขอเพลงอิโนกิจะลองได้บ่ เห็นมาเที่ยวเมืองสีสาวผู้ดีคนงามละตาเลือทางไทยมาเด้ออายไผ่บ่เคยมาเที่ยว มาเที่ยวละมาเที่ยวมาเที่ยวศรีสะเกษบ้านอายบ้านอายบ้านอายดอกลำดวนบ้านอายมันหอมแท้อีหลี อีหลีมันหอมแท้อีหลีสีหน้านวลสมลำดวนหอมหวนสรวน ลำเออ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  สอยสอยพี่น้องฟังสอย สอยบ่ได้กระต่อยเอาเด้อพี่น้องเด้อ
มาแล้วเรา
อ่ามาล่าฟ้ายิ่งพ่อแบบนี้ บอกเลยมันสูงมันวะ อ่ะคือก่อนล่ำบ่ออกเลยนี่
หมอลำไฟยิ่งบ่พร้อมเลยเพราะว่าสิได้ไปโออยู่เทิงปลายเท้า
ก็ อันก็ได้เสด็จล่ำทรงวิญญาณเนี่ย
เออ
อ่าพ่อหอมปากหอมคออันฮิโนกิผู้ใดเนาะแต่ล่ำฮิโนกิได้เนี่ย
หมอลำ
ล่ำเพื่อน เออ หมอแค่พลังกินข้าว
เขาก็คีย์บอร์ดมากันเด้อ ไอ้เป็นนักคีย์บอร์ดกันบ่
เบียวงนี่
บ่
กับวงล่างแกช่วงกูแล้วก็วงดนตรีแกต่อ
บ่ ไอ้พวกดนตรีนักฟังได้ ไอ้พวกดนตรีฟังได้
แจ้งสว่าง
โอ้ เราจะแกแบบแกนะสองช่วงนะ แกกับเบียร์ช่วง
และท่านผู้ฟังทั้งหลายอย่านายนางผู้ลำก่อนอย่านายนางผู้ลำก่อน
เอาไผ่ละเนาะหอน <laughs> เออเอาฟ้อนแม่ฟ้อนยกยกเออยกมือขึ้นแม่ เออเอาซ้ายเอวแม่ซ้ายเอว
โอ้ ยเด้ใจ โอ้ยเด้ใจเชิญทุกท่านคณะอาจารย์ทุกท่านเชิญทุกท่านคณะอาจารย์ทุกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้มาร่วมร่วมงานเชิญทุกท่านทุกท่านที่พาแอวลำพังจังหวะเดินเลี้ยวเร็วยกขาทั้งฟ้อนทั้งประโยคย้อนที่แก้มเต้นใส่น้ำสมัยอีกซ้ำลำลองบ่เกิน
บ่ได้กับเมื่อเด้อไว้เบิ่งอยู่นี่ละ เนาะ หมู่เฮาละบ่ได้กับเมื่อเด้อ บ่ดอกครับน้ำ
เดินเดินเดินจังหวะลำเพลินสวยเดินเจ้าขาดูแล้วเพลินใจงามตา ดูแล้วเพลินใจงามตาจนเถิดเจ้าก็ให้มาดูลำเพลินจนเถิดเจ้าก็ให้มาดูลำเพลินเชิญจงได้ลำเพลินแบบไม่จังหวะใดก็ได้ลำก่อนใส่แก้มแอนแอนฟอนแล้วคือดังงงเหินแอนแอนฟอนแล้วคือดังงงเหินเอินจังหวะลำเพลินพองเด้อไปทางหลองพองเด้อไปทางหลอง
เออพอดีแล้วฮอดดึกได้อยู่ฮอดดึกได้
เอออะไรนะขอสอยบ่ครับ
ขอสวยว่าแต่ สวยเนี่ยมันไม่ใช่
สอยเนี่ยบ่ครับ อ่ะสอยสอยพ่อใหญ่สอย
ซอยซอยคนอยู่นี่มีหมอยทุกคนผู้ใดบ่สีเมียคันว่ามีหมอยครับผมถ้ามีก็ว่าซอยนะครับเด้อ
ซ้ำนี่ก็ว่าสวย
ไผ่บ่มีหมอยแน่นอนอยู่นี่ ขนเป็ด
มีแต่เล็กหน่อยแล้ว
สอยสอยละพี่น้องฟังสอย
เออ
สอยสอยละพี่น้องฟังสอยขนเป็ดเขาก็ว่าขนเป็ด
เออ
ขนไก่เขาก็ว่าขนไก่ขนคนจังใดเขาจังเอิ้นขน
เออ ไข่ไก่เขาก็ว่าไข่ไก่ไข่เป็ดเขาก็ว่าไข่เป็ดไข่คนคือว่าไข่
เนาะเออเขาก็ว่าไข่เป็ดไข่คนจังใดไข่ห้ำ
เออ
นอไม้เขาก็เอิ้นนอไม้ นอไหลเขาก็เอิ้นนอไหลนอคนจังใดเขาจังเอิ้นนอ
เอาหมอแค้นคือว่ารับมุกแม่
โอ้ย
ไปนับกันบ่ได้ในแนวนี้เอาเงา
หมอแค่หิวเข่าเลยนี่
โอ้ยได้ใจมามาแล้วของสองแถวกันเก่าบ่มีเมารถไฟราคาว่างสั่งมันเชิญทุกท่านทุกท่านเป็นอย่างอีกวันนี้ หลายอย่างหลายเนี่ยเถอะเนาะแล้วบ่ได้รับจักเทีย
อ่าโอเคปฏิสมาภาควนอะไรนั่นไม่ได้หมอลำมาแล้วนี่หมอลำหมอแมนบอก
อ่าไปกินข้าวก่อน หมอแค่
หมอแค่กินข้าวโอ้ย
ไปกินข้าวเอา
อ่าอ่าเดี๋ยวเสด็จพักเบรกให้เพื่อนได้ ซ้อมมีแห้งกินข้าวกินน้ำนะครับเนาะเดี๋ยวอีกอีกบ่โดนนะครับอีกบ่โดนอีกบ่โดน
หมอลำก็บ่ทันได้กินข้าวเด้ เออ เจ้าภาพเพิ่นว่าพ่อแล้วอย่าล่ำหลายของ อีหลีซะ
อ่าอ่าเดี๋ยวเสด็จ
จะโดยก็เนาะเออ
รับชมการแสดงต่อไปขอบคุณหลายๆครับช่วงนี้ขอบคุณนะครับแม่เด้อนะครับพ่อได้หอมปากหอมคอหอมแก้มหอมขาหอมขา
เออ